สวัสดีครับมื้อนี้ได้มีโอกาสพามาเบิ่งชุดสลับไฟ แมกเนติก สลับระหว่างไฟฟ้ากับอินเวอร์เตอร์ เป็นระบบ ไวไฟเป็นระบบ ออนไลน์ครับ สั่งผ่านมือถือ ถ้าแบบอัตโนมือ ครับการสลับ ครับมันจะเด้งเข้าเด้งออกครับสอง ฝั่งนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ฝั่งนี้เป็นไฟหลวงครับสลับกัน ตอนนี้ไฟหลวงครับ ตอนนี้ไฟ standby ตอนนี้เป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์ ลองสลับมาครับ ครับ เดี๋ยวจะมาเป็นอินเวอร์เตอร์ สีเหลือง มาเบิ่งอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ก็เป็นระบบ ออนไลน์ สั่งงานโดยมือถือครับ ทุกอย่างเป็นระบบสั่งงานโดยมือถือ ปั๊มน้ำเหมือนกันครับ เป็นเต็มเต็มอัตโนมัติ กับแบบ manual หรือระบบ auto ครับ ครับ ฟังเสียง มาเขาจะตั้งไว้ ครับ ตัวสวิตช์ Wi-Fi ครับ ตัวนี้เปิดตัวเปิดน้ำพุ บ่อกุ้งครับ สลับใส่ไฟโซลาร์เซลล์ตอนนี้ค่ำแล้ว บรรยากาศ ค่ำแล้วบ่มีแดดครับ กำลังวัตต์ 18 วัตต์ครับ การกิน ตอนนี้การใช้งาน ไฟไป standby ครับไฟเข้ามาผสม 1 วัตต์ครับตอนนี้ใช้18 วัตต์ ครับ ใช้ไฟฟ้า เป็นระบบใช้ไฟฟ้าครับของวงจร